หากจะให้พูดถึงเหล่าคาเมนไรเดอร์ในยุคเฮเซ เพื่อนๆก็คงคิดถึงคาเมนไรเดอร์หลายๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาเมนไรเดอร์คูกะคาเมนไรเดอร์ริวคิคาเมนไรเดอร์ไฟหรือจะเป็นคาเมนไรเดอร์เบดแต่ว่าถ้าเกิดให้พูดถึงคาเมนไรเดอร์ที่มีความเท่เป็นเอกลักษณ์และมีคำติดปากอย่างคุณย่าพูดเอาไว้ เพื่อนๆก็คงคิดถึงคาเมนไรเดอร์ตัวไหนไปไม่ได้ นอกจากคาเมนไรเดอร์คาบุโตะหรือว่าพี่เทพเทนโดของเรานั่นเอง และนอกจากซีรีส์อันโด่งดังของคาบุโตะแล้วคาเมนไรเดอร์คาบุโตะก็ได้มีเวอร์ชันวิดีโอเกมที่ลงใน PlayStation ทู ด้วยนะครับ โดย LasNoChes ในคลิปนี้ครับ เราจะมารื้อฟื้นตำนานคาเมนไรเดอร์คาบุโตะเวอร์ชันวิดีโอเกมในแพลตฟอร์ม PlayStation ทู ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดหลากคอนเทนต์ดีๆจากคลิปเรานะครับ โอเค งั้นถ้ากดกันแล้วก็ไปรับชมกันเลยคาเมนไรเดอร์คาบุโตะถูกพัฒนาและจัดจำหน่ายโดยบริษัทนัมโคบันไดเกม โดยวางจำหน่ายครั้งแรก เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ในปี สองพันหก โดยแนวเกมจะเป็นแนวเกมในรูปแบบของ Action Fighting ซึ่งระบบการเล่นต่างๆ จะถือว่าแตกต่างจากเกม Mask Rider ในภาคอื่นๆพอสมควร เพราะว่าภาคนี้ได้อ้างอิงระบบต่างๆของแต่ละตัวละครจากตามต้นฉบับของซีรีส์ อาทิเช่น มีระบบ Clock Up System ซึ่งเป็นการเปิดใช้งาน Clock Up เพื่อให้เคลื่อนที่ได้เร็วในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งนี่ก็ทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลงอย่างมากนั่นเอง และนอกจากนี้ยังมีระบบ Sector Transformation หรือว่าระบบเปลี่ยนร่างจาก Mask Form ไปยัง Rider Form นั่นเอง และเท่านั้นยังไม่พอเกม Kamen Rider Kabuto ยังมีระบบ Hyper Cast Off ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนร่างของตัวละครให้กลายเป็นร่างสุดยอดนั่นเอง โดยตัวละครที่เปลี่ยนได้ก็จะมี Kamen Rider Kabuto และก็ Kamen Rider Gatack นะครับ ซึ่งส่วนนี้ก็จะอ้างอิงจากต้นฉบับในซีรีส์ และเกม Kamen Rider Kabuto ยังมีโหมดให้ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้มากมาย โดยเรามาเริ่มที่โหมดแรก Story Mode โดย Story Mode ในเกมนี้ก็จะมีโหมดแยกย่อยออกมาเป็น สาม เส้นทางเลยครับ โดยจะมีเส้นทางของ Kamen Rider Kabuto เส้นทางของไรเดอร์ตัวอื่น และเส้นทางของเหล่าเวิร์มนั่นเอง โดยเราจะเริ่มอธิบายเส้นทางแรกกันก่อนนะครับ กับเส้นทางของ Kamen Rider Kabuto โดยในเส้นทางนี้นะครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Kamen Rider Kabuto และต้องเข้าต่อสู้แบบตะลุยด่านไปเรื่อยๆ โดยจำนวนด่านทั้งหมดจะมีถึง สิบสอง ด่าน ผู้เล่นจะได้ต่อสู้กับทั้งองค์กรเซกและก็เหล่าเวิร์ม รวมไปถึงไรเดอร์ตัวต่างๆที่ปรากฏตัวในซีรีส์และ The Movie ด้วยนั่นเอง โดยเรามาเริ่มที่ stage แรกนะครับ โดยเมื่อเปิด chapter นี้มา ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นองค์กรเซกและก็ต้องเข้าต่อสู้กับเหล่าเวิร์มนะฮะ และเมื่อผู้เล่นสามารถกำจัดเวิร์มได้ครบทุกตัวแล้ว ไอ้เจ้าเวิร์มมันก็ได้เผยร่างกายที่แท้จริงออกมานะครับ จากนั้นก็จะเข้า stage สองทันที โดย stage สองผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับอารักเนียเวิร์มที่ปรากฏร่างกายที่แท้จริงออกมานั่นเอง โดยในตอนแรกนี่ครับคาเมนไรเดอร์คาบุโตะจะอยู่ใน Mask Form แต่เมื่อต่อสู้ไปสักพักคาบุโตะก็ได้ปลด Mask Form ออก กลายเป็นร่าง Rider Form และจากนั้นก็ใช้ Rider Kick กำจัดอารักเนียเวิร์มนี้นั่นเอง และต่อมากับ stage ที่สามคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะคาเมนไรเดอร์เดอะบีโดยใน stage ที่สามนี้ครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เดอะบีซึ่งคาเมนไรเดอร์เดอะบี ก็เป็นคาเมนไรเดอร์ที่ถูกองค์กรเซกส่งมาเพื่อกำจัดคาเมนไรเดอร์คาบุโตะนะครับ และนอกจากคาเมนไรเดอร์เดอะบีแล้ว ผู้เล่นยังต้องเข้าต่อสู้กับลูกสมุนขององค์กรเซกอีกด้วย ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้แบบลุมคาบุโตะเลยนะครับ และต่อมากับ stage ที่สี่คาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะคาเมนไรเดอร์เดกโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เดกที่อยู่ดีๆก็ได้เข้ามาหาเรื่องคาเมนไรเดอร์คาบุโตะนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่ห้าคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะอารักเนียเวิร์มฟาวาสโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับอารักเนียเวิร์มฟาวาสซึ่งไอ้เจ้าอารักเนียเวิร์มฟาวาสตัวนี้จะมีลูกสมุนเป็นเหล่ากองทัพเวิร์มที่จะคอยมา support และก็ร่วมต่อสู้อีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอ ผู้เล่นก็จะได้รับการสนับสนุนเช่นกัน โดยมีคาเมนไรเดอร์ซาซอสหรือว่าคามิชิโร่ซึลึงิมาเข้าร่วมเป็นพรรคพวกด้วยนะครับ ซึ่งซาซอสจะช่วยผู้เล่นในการต่อสู้กับอารักเนียเวิร์มฟาวาสนั่นเอง และเมื่อผู้เล่นสามารถเอาชนะอารักเนียเวิร์มฟาวาสได้สำเร็จ ไอ้เจ้าคาเมนไรเดอร์ซาซอสมันก็ได้เปลี่ยนร่างเป็นเวิร์มทันทีนะครับ โดยมีชื่อว่าสกอร์เปียนเวิร์ม และต่อมากับ stage ที่หกคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะสกอร์เปียนเวิร์ม โดยหลังจากที่เจ้าซาซอสได้กลายร่างเป็นสกอร์เปียนเวิร์มนะครับคาเมนไรเดอร์คาบุโตะก็ต้องเข้าต่อสู้กับสกอร์เปียนเวิร์ม โดยภารกิจใน chapter นี้คือการเอาชนะสกอร์เปียนเวิร์มให้ได้นั่นเอง และต่อมากับ stage ที่เจ็ดคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะเหล่าทหารขององค์กรเซกโดย chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับเหล่าทหารขององค์กรเซกซึ่งใน chapter นี้ผู้เล่นจะได้รับการช่วยเหลือจากคาเมนไรเดอร์เฮอร์คัสโดยคาเมนไรเดอร์เฮอร์คัสจะเข้ามาช่วยในการต่อสู้กับเหล่าทหารขององค์กรเซกนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่แปดคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะคาเมนไรเดอร์เคทารอสโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เคทารอสซึ่งภารกิจใน chapter นี้คือการกำจัดคาเมนไรเดอร์เคทารอสให้ได้นั่นเอง และต่อมากับ stage ที่เก้าคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะคาเมนไรเดอร์คอเคซัสโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คอเคซัสซึ่งใน chapter นี้ผู้เล่นจะได้รับการสนับสนุนจากคาเมนไรเดอร์กาแท็กโดยคาเมนไรเดอร์กาแท็กจะร่วมมือกับผู้เล่นและเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คอเคซัสด้วยนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่สิบคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะอูกะเวิร์มโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับอูกะเวิร์มซึ่งการต่อสู้นี้เป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งและอูกะเวิร์มก็ถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างมาก และต่อมากับ stage ที่สิบเอ็ดคาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะคู่หูไรเดอร์คาเมนไรเดอร์พันและคาเมนไรเดอร์คิกฮอปเปอร์นั่นเอง โดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้แบบหนึ่งต่อสองกับคู่หูพันฮอปเปอร์และคิกฮอปเปอร์นั่นเอง และต่อมากับ episode final คาเมนไรเดอร์คาบุโตะปะทะคาเมนไรเดอร์ดาร์คคาบุโตะโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คาบุโตะในร่างของ Hyper Form และต้องเข้าต่อสู้ หนึ่งหนึ่ง กับคาเมนไรเดอร์ดาร์คคาบุโตะซึ่งนี่ถือว่าเป็น chapter สุดท้าย และเป็น chapter final โดยผู้เล่นจะต้องกำจัดดาร์คคาบุโตะให้ได้นั่นเอง และนี่ก็คือทั้ง สิบสอง chapter นะครับที่อยู่ในเส้นทางแรกของโหมดเนื้อเรื่อง ซึ่งเป็นเส้นทางของคาเมนไรเดอร์คาบุโตะนั่นเอง และต่อมาเรามาดูเส้นทางที่ สอง กับเส้นทางของเหล่าไรเดอร์ โดยในเส้นทางนี้นะครับ ทางเกมจะสุ่มให้ผู้เล่นได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์ต่างๆ หรือว่าเป็นกองทหารเซกซึ่งแต่ละ stage นั้น ทางเกมจะสุ่มตัวละครให้ผู้เล่นเล่นนั่นเอง โดยเรามาเริ่มที่ stage แรกคาเมนไรเดอร์เดอะบีปะทะเหล่ากองทัพเวิร์ม โดยใน chapter แรกนะครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์เดอะบีและต้องเข้าต่อสู้กับเหล่ากองทัพเวิร์ม ซึ่งใน chapter นี้ผู้เล่นจะได้รับการสนับสนุนจากกองทัพองค์กรเซกซึ่งเหล่ากองทัพองค์กรเซกจะเข้ามาช่วยผู้เล่นในการกำจัดเวิร์มนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่สองคาเมนไรเดอร์เดอะบีปะทะเฟอร์มิคาลูบัสเวิร์มโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์เดอะบีและต้องเข้าต่อสู้กับกองทัพเวิร์ม ซึ่งกองทัพเวิร์มพวกนี้สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นเวิร์มฟอร์มิคาลูบัส ซึ่งหลังจากวิวัฒนาการแล้ว พวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก และมีจำนวนอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ แต่ว่าผู้เล่นจะได้รับการสนับสนุนจากกองทัพทหารเซกเช่นเคย และต่อมากับ stage ที่สามคาเมนไรเดอร์เดกปะทะอูกะเวิร์ม โดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์เดกและต้องเข้าต่อสู้กับอูกะเวิร์ม ซึ่งอูกะเวิร์มก็ถือว่าเป็นเวิร์มที่แข็งแกร่งพอตัวเลยนะครับ แข็งแกร่งจนทำให้คาเมนไรเดอร์เดกต้องใช้ท่าไม้ตายในการปิดฉาก และต่อมากับ stage ที่สี่คาเมนไรเดอร์ซาซอสปะทะอารักเนียเวิร์มฟาวาร์ดโดยใน chapter นี้นี่ครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์ซาซอสและต้องเข้าต่อสู้กับกองทัพเวิร์ม ซึ่งไอเวิร์มพวกนี้สามารถเปลี่ยนร่างกลายเป็นอารักเนียเวิร์มฟาวาร์ดและไม่ได้มีจำนวนแค่ตัวเดียวนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องกำจัดเหล่าเวิร์มพวกนี้ให้ได้ทุกตัว และต่อมากับ stage ที่ห้าคาเมนไรเดอร์กาแท็กปะทะอารักเนียเวิร์มนิกลิเทีย โดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์กาแท็กและต้องเข้าต่อสู้กับอารักเวิร์มนิกลิเทีย ซึ่งเป็นเวิร์มสัญชาติแมงมุม และถือว่าเป็นเวิร์มที่แข็งแกร่งอย่างมาก และต่อมากับ stage ที่หกคาเมนไรเดอร์คิกฮอปเปอร์ปะทะคาเมนไรเดอร์คาบุโตะโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คิกฮอปเปอร์และต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คาบุโตะซึ่งผู้เล่นจะได้รับการสนับสนุนจากคาเมนไรเดอร์พันฮอปเปอร์ซึ่งนี่จะเป็นการต่อสู้แบบสองต่อหนึ่งกันเลยทีเดียว และต่อมากับ stage ที่เจ็ดคาเมนไรเดอร์เฮอร์คัสปะทะคาเมนไรเดอร์คอเคซัสโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์เฮอร์คัสและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คอเคซัสซึ่งเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งประชันฝีมือกันเลยทีเดียว และต่อมากับ stage ที่แปดคาเมนไรเดอร์เคทารอสปะทะคาเมนไรเดอร์คาบุโตะโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์เคทารอสและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คาบุโตะหรือว่าพี่เทพเทนโดของเรานั่นเอง และต่อมากับ stage ที่ เก้า Kamen Rider คอเคซัสปะทะ Kamen Rider Kabuto ซึ่งใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์คอเคซัสและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คาบุโตะไอ้เจ้าคาบุโตะมันก็ได้มีผู้สนับสนุน ซึ่งนั่นก็คือคาเมนไรเดอร์กาแท็กนั่นเอง โดยผู้เล่นนะครับจะต้องเข้าต่อสู้แบบหนึ่งต่อสอง โดยต้องสู้ทั้งคาเมนไรเดอร์กาแท็กแล้วก็คาเมนไรเดอร์คาบุโตะนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่ สิบ คาเมนไรเดอร์ดาร์คคาบุโตะปะทะคาเมนไรเดอร์คาบุโตะโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นคาเมนไรเดอร์ดาร์คคาบุโตะและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์คาบุโตะในร่าง hyper ซึ่งนี่ถือเป็น chapter สุดท้ายในเส้นทางที่ สอง หรือว่าเส้นทางของเหล่าไรเดอร์ โดยถ้าผู้เล่นสามารถเอาชนะคาเมนไรเดอร์คาบุโตะได้สำเร็จในตอนสุดท้ายดาร์คคาบุโตะจะโชว์ท่าเตะในตำนาน คือการวางขาไว้บนไหล่ของคาเมนไรเดอร์คาบุโตะและจากนั้นก็ทำการไรเดอร์คิกซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่มีความเท่และมีความรุนแรงอย่างมาก และเรามาต่อกับเส้นทางที่ สาม กับเส้นทางของเหล่าเวิร์ม โดยเรามาเริ่มที่ stage แรก กองทัพเวิร์มปะทะกองพลทหารเซกโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเวิร์มและต้องเข้าต่อสู้กับกองทหารเซกซึ่งผู้เล่นจะมีตัวช่วยเป็นกองทัพเวิร์มนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่สองเวิร์มเวอร์เบอร์ปะทะคาเมนไรเดอร์เดอะบีโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเวิร์มในลำดับแรก และพอผู้เล่นต่อสู้ไปสักพัก ผู้เล่นจะวิวัฒนาการกลายเป็นเวิร์มเวอร์เบอร์ซึ่งถือว่าเป็นเวิร์มที่มีฝีมือพอสมควร และจากนั้นผู้เล่นก็จะต้องกำจัดมาสค์ไรเดอร์เดอะบีให้ได้นะครับ ต่อมากับ stage ที่สาม ฟอร์มิคาลูบัสเวิร์มปะทะคาเมนไรเดอร์เดอะบีโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเวิร์มทั่วไปในลำดับแรก และพอผู้เล่นต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เดอะบีไปสักพัก ผู้เล่นก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นฟอร์มิคาลูบัสเวิร์มและต่อมากับ stage ที่สี่เซปูตูล่าเวิร์มปะทะคาเมนไรเดอร์ซาซอสโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเวิร์มทั่วไปในลำดับแรก ซึ่งเมื่อพอผู้เล่นต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ซาซอสไปสักพัก ผู้เล่นก็จะวิวัฒนาการกลายเป็นเซปูตูล่าเวิร์มและจากนั้นก็ต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์ซาซอสอีกรอบนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่ห้าสกอร์เปียนเวิร์มปะทะคาเมนไรเดอร์กาแท็กโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสกอร์เปียนเวิร์มและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์กาแท็กซึ่งการต่อสู้นี้จะเป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งโดยไม่มีใครเข้ามาร่วมวงด้วยนั่นเอง และต่อมากับ chapter ที่หก ทารันเทสเวิร์มปะทะคาเมนไรเดอร์กาแท็กโดยใน chapter นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นทารันเทสเวิร์มและต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์กาแท็กแบบหนึ่งต่อหนึ่งโดยที่ไม่มีใครมาแจมด้วยนั่นเอง และต่อมากับ stage ที่เจ็ดอาคาริน่าเวิร์มแอมเบอร์ปะทะคาเมนไรเดอร์เด็กโดยใน chapter final นี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นอาคาริน่าเวิร์มแอมเบอร์และต้องเข้าต่อสู้กับคาเมนไรเดอร์เด็กซึ่งใน chapter นี้ถือเป็น chapter สุดท้าย ซึ่งถ้าผู้เล่นสามารถเอาชนะคาเมนไรเดอร์เด็กได้สำเร็จ ผู้เล่นก็จะเคลียร์เส้นทางนี้ได้นั่นเอง โหมดต่อมา Tag Team Mode โดยในโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องเลือกคู่ duo Tag Team ซึ่งจะเป็น ซี พี ยู เอ ไอ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นคนที่ สอง ก็ได้ จากนั้นผู้เล่นและคู่หู ต้องต่อสู้กับอีกฝ่าย ซึ่งศัตรูก็จะมาเป็นคู่ tag team เช่นกันนะครับ โดยผู้เล่นต้องต่อสู้เป็นจำนวน ห้า stage ซึ่งศัตรูแต่ละ stage นั้นทางเกมจะสุ่มมานั่นเอง และเมื่อผู้เล่นสามารถเอาชนะได้ทั้ง ห้า stage และเคลียร์โหมด tag team นี้ได้สำเร็จ ผู้เล่นก็จะได้รับการปลดล็อกตัวละครใหม่ๆนะครับ โหมดต่อมา Battle Mode โดยในโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นจะสามารถเลือกเป็นตัวละครใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของไรเดอร์หรือว่าทางฝั่งของ monster และในโหมดนี้ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะต่อสู้กับผู้เล่นคนที่ สอง หรือจะต่อสู้กับ ซี พี ยู เอ ไอ โดยถ้าเกิดฝั่งศัตรูเป็น ซี พี ยู เอ ไอ ผู้เล่นก็จำเป็นต้องเลือกตัวละครให้กับอีกฝ่ายนะครับ และนอกจากนี้ผู้เล่นจะต่อสู้แบบเดี่ยว หรือจะต่อสู้แบบ tag team ก็ได้นะครับ และโหมดนี้ถือว่าเป็นโหมดที่ผู้เล่นจะสามารถดึงศักยภาพตัวละครออกมา ไม่ว่าจะเป็นท่าไม้ตาย กระบวนท่าการต่อสู้รวมไปถึง skill ต่างๆ อย่างเช่นการ clock up หรือว่าการ combo ต่างๆ นั่นเอง และโหมดต่อมา Two Player Mode โดยในโหมดนี้นะครับ เป็นโหมดที่จะทำให้ผู้เล่นต้องต่อสู้กับผู้เล่นคนที่ สอง โดยเฉพาะ โดยทางฝั่งของศัตรูจะไม่ใช่ ซี พี ยู เอ ไอ นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าโหมดนี้ทำมาเพื่อเล่น สอง คนนั่นเอง และโหมดต่อมา Survivor Mode โดยในโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นจำเป็นต้องเลือกตัวละครมา หนึ่ง ตัว และจากนั้นผู้เล่นก็ต้องต่อสู้กับเหล่า worm และก็เหล่า monster ไปเรื่อยๆ เพื่อเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดนั่นเอง โดยแต้มนะครับจะได้จากการที่ผู้เล่นสามารถกำจัดศัตรูได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นเหล่า worm แบบทั่วไป หรือจะเป็นเหล่า worm ที่แข็งแกร่ง ถ้าเกิดผู้เล่นฆ่าได้ ก็จะได้รับแต้มมาเรื่อยๆนะครับ โดยผู้เล่นจะต้องต่อสู้จนกว่าผู้เล่นจะพ่ายแพ้นั่นเอง และนอกจากนี้ในโหมดนี้ผู้เล่นยังสามารถเล่นกับผู้เล่นคนที่ สอง ได้อีกด้วย และถ้าเกิดผู้เล่นสามารถกำจัด worm ไปได้เรื่อยๆ เหล่าศัตรูก็ยิ่งมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นตามนะครับ ซึ่งถ้าหากใครเล่นโหมดนี้แล้วได้แต้มเท่าไหร่ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์แบ่งปันกันด้วยนะครับ และโหมดต่อมา Viewer Mode โดยในโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นสามารถเลือกดูฉากเนื้อเรื่อง หรือฉาก cutscene ของเหล่าแต่ละตัวละคร อาทิเช่น ฉากเปิดตัว หรือจะเป็นฉากการใช้ท่าไม้ตายต่างๆ ซึ่งโหมดนี้จะให้อารมณ์เหมือนกับผู้เล่นกำลังนั่งดูซีรีส์จริง บนจอทีวีนั่นเอง และต่อมากับโหมดสุดท้าย Option Mode โดยในโหมดนี้นะครับ ผู้เล่นสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าในเรื่องของภาพ ความยากของเกม หรือจะเป็นระบบเสียง รวมไปถึงปุ่มต่างๆ เพื่อนๆ ก็สามารถปรับได้ในโหมดนี้นะครับ และต่อมาเรามาดูในเรื่องของตัวละคร Character กันบ้าง Kamen Rider Kabuto Kamen Rider Kabuto Hyper Form Kamen Rider The Bee ยากุรุมะ Kamen Rider The Bee คังเงยามะ Kamen Rider The Bee คางามิ Kamen Rider Drake Kamen Rider ซาซอส Kamen Rider กาแท็ก Kamen Rider กาแท็ก Hyper Form Kamen Rider คิคฮอปเปอร์ Kamen Rider พันฮอปเปอร์ Kamen Rider เฮอร์คัส Kamen Rider เคทารอส Kamen Rider คอเคซัส Kamen Rider ดาร์คคาบุโตะ อารักเนียเวิร์ม ลูเบอร์ อารักเนียเวิร์ม ฟาวาร์อารักเนียเวิร์ม นิกลิกเทีย เวอร์เบอร์เวิร์ม เวอร์เบอร์เวิร์มโลตา ฟอร์มิคาลูบัสเวิร์ม สกอร์เปียนเวิร์ม เซเพตูล่าเวิร์ม ทารันเทสเวิร์ม เพอร์พูล่า อารักเนียเวิร์มแอมเบอร์ อูกะเวิร์ม เซกทูเปอร์ เซกทูเปอร์ชาโด ต่อมาเรามาดูข้อดีข้อเสียของเกม Kamen Rider Kabuto กันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่ข้อดี หนึ่ง มีระบบ Cock Up สุดมัน โดยระบบ Cock Up จะทำให้ gameplay มีความเร้าใจมากยิ่งขึ้น และจะเป็นจุดเด่นของเกม Kamen Rider Kabuto ซึ่งจะหาไม่ได้จากเกมของซีรีส์ Kamen Rider ตัวอื่นนะครับ สอง สามารถแปลงร่างได้หลายระดับ โดยในเกมนี้จะอ้างอิงการแปลงร่างจากตัวซีรีส์ ซึ่งจะมีทั้ง Mask Form Rider Form และ Hyper Form ในบางตัวนั่นเอง ซึ่งระบบ Cast Off และ Hyper Cast Off ก็ทำได้สมจริงตามซีรีส์นะครับ สาม อ้างอิงจากซีรีส์ต้นฉบับ โดยเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะอ้างอิงตามซีรีส์จริง และมีเสียงพากย์จากนักแสดงจริงในฉาก cutscene ซึ่งถือว่าเหมาะกับแฟนๆซีรีส์โดยเฉพาะ สี่ มีตัวละครที่หลากหลาย โดยจะมีมาสค์ไรเดอร์ให้เล่นหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นทั้งในซีรีส์หรือไรเดอร์ที่โผล่มาใน The Movie ก็มีให้เล่นแทบจะเกือบทุกตัวเลยนะครับ และแต่ละตัวก็มีสไตล์การต่อสู้เฉพาะตัวนั่นเอง ห้า กราฟิกและแอนิเมชันถือว่าทำออกมาได้สมจริง โดยไม่ว่าจะเป็นท่าต่อสู้ หรือว่าฉาก Cast Off ก็ถือว่าเกมนี้ทำออกมาได้จริงตามซีรีส์เลยนะครับ และต่อมาเรามาดูข้อเสียของเกม Kamen Rider Kabuto กันบ้าง หนึ่ง เนื้อเรื่องค่อนข้างสั้น โดยโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ถ้าผู้เล่นเล่นแบบต่อเนื่อง ก็คาดว่าสามารถจบเนื้อเรื่องได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง สอง เอ ไอ หรือว่าศัตรูค่อนข้างง่าย โดยคู่ต่อสู้ในเกมนะครับ ถือว่ามีความตอบสนองช้า และเล่นง่ายเกินไปสำหรับผู้เล่นที่มีประสบการณ์ สาม ขาดเสียงพากย์ระหว่างการต่อสู้ โดยในเกมนี้จะมีเสียงพากย์เฉพาะใน cutscene เท่านั้น ซึ่งนี่ก็ทำให้การต่อสู้ค่อนข้างที่จะเงียบเกินไปนั่นเอง สี่ ไม่มีโหมดออนไลน์หรือโหมด co-op โดยในเกมนี้สามารถเล่นได้มากสุดแค่ สอง คน บนเครื่องแพลตฟอร์ม PlayStation ทู เดียวกัน โดยจะไม่สามารถเล่น co-op หรือว่าออนไลน์โดยใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ ห้า ตัวร้ายค่อนข้างน้อย โดยถึงแม้ฝั่งไรเดอร์จะมีให้เล่นหลายตัว แต่ว่าในฝั่งของตัวร้าย หรือว่าฝั่งเวิร์มทำออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ โดยเฉพาะบอสใหญ่อย่างคุณมิชิมะ หรือว่ากิลลัสเวิร์มก็ไม่ได้มีมาให้เล่นนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆของเกม Kamen Rider Kabuto บนแพลตฟอร์ม PlayStation ทู ซึ่งอยากให้เพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าคุณชอบอะไรในเกมนี้มากที่สุด หลายคนก็คงชอบเพราะตัวละคร หรือบางคนก็จะชอบที่โหมดการเล่น หรือบางคนอาจจะชอบที่เนื้อเรื่องก็เป็นได้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมซีรีส์ Kamen Rider บนแพลตฟอร์ม PlayStation ทู ยังมีอีกหลายภาคนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปรีวิวเกมตำนานในภาคไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ เราเนี่ยจะมานั่งอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดหลากคอนเทนต์ดีๆจากคลิปเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ